Kondosan.
กาลครั้งหนึ่งมีงานเลี้ยงเต้นรำที่จัดขึ้นทุกๆปีเป็นประเพณีในพระราชวังที่ซินเดอเรลล่าอยู่ ซินเดอเรลล่าตื่นเต้นกับงานเต้นรำมาก โพฟู คิดว่าฉันใส่ชุดหงส์ขาวดีไหม
ดีเลย ฟังดูดีเลย
อืมชุดหงส์งั้นเหรออืมเซรารีบไปหาแม่เธอทันทีแม่มดโรซาเพื่อบอกเรื่องที่เธอได้ยินมาซินเดอเรลล่าบอกว่าจะใส่ชุดหงส์ขาวในงานเต้นรำ
อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าแม่ว่าลูกใส่ชุดหงขาวนั่นสวยกว่า ลูกควรเป็นคนที่ได้ใส่มัน
เป็นประเพณีที่เจ้าชายจะเลือกหญิงที่เต้นรำสวยที่สุด เขาจะเต้นกับเธอในงานเต้นรำเจ้าชายไม่มีทางเต้นกับฉันถ้าซินเดอเรลล่ายังอยู่เธอเต้นรำได้ดีมากด้วย
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ซินเดอเรลล่าจะไม่อยู่ในงานเลี้ยงแน่
หมายความว่ายังไง
<laughs> แม่จะจัดการเองลูกรัก <laughs>
เมื่อเย็บเสร็จมันต้องสวยมากแน่ๆเลย
ใช่แต่ฉันต้องเข้าไปในเมืองเพื่อหาวัสดุสำหรับทำปีกนะสิ
ฮะ
โอกาสมาแล้ว <laughs>
รถม้าของซินเดอเรลล่ารอเธอที่ประตูเพื่อเดินทางไปส่งเข้าเมือง
นายต้องนอนพักซะบ้างนะ <laughs>
ขณะเดินทางซินเดอเรลล่ารู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติ นี่คนขับ นี่ไม่ใช่ถนนเข้าเมืองนะ คุณเป็นใครอ่ะจะพาฉันไปที่ไหน นั่นอะไรอ่ะ โอ้
<coughs>
แม่มดพาซินเดอเรลล่าไปที่กังหันร้าง
เมื่อถึงตอนที่เธอคิดจะหนี เซราก็ได้เต้นรำกับเจ้าชายแล้วล่ะ <laughs>
ฮะ
โพฟูเริ่มเป็นกังวล
ทำไมซินเดอเรลล่าไปนานจังเลย เธอน่าจะกลับมาแล้วนี่นา อืม
มันจึงรีบไปหาเซราและแม่มดโรซา
ฮึบ อืม สงสัยจังพวกเธอคุยอะไรกัน เอ๊
แล้วถ้าซินเดอเรลล่าหนีมาได้ล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะลูกรักเธอออกมาไม่ได้หรอกเธอถูกขังไว้ในกังหันบนหน้าผาโน่นแน่
ฮะ ว้าว แม่มดลักพาตัวซินเดอเรลล่าไปขังเอาไว้ซะแล้ว
ไม่มีใครหยุดเธอไม่ให้เต้นรำกับเจ้าชายแล้วล่ะลูกจ๋าเชื่อแม่
ฉันโชคดีที่มีแม่เป็นแม่มดเจ้าเล่ห์
อืม
ฮะไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องไปช่วยซินเดอเรลล่าแล้วเฮ้ยเฮ้ย
พอฟูเริ่มออกวิ่งไปจนถึงหน้าผา
ฮะนั่นไงกังหัน
หลังจากที่ฟื้นคืนสติซินเดอเรลล่าตะโกนอย่างสิ้นหวังหวังว่าจะมีคนได้ยินเธอ มีใครได้ยินฉันไหมช่วยด้วย
ฮะ ซินเดอเรลล่าฉันอยู่นี่ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยท่าน
พอฟูโอ้เพื่อนรัก
เออฉันต้องหาทางยกไม้นี่ก่อน เฮ้ยกวางที่รัก ช่วยเราหน่อยสิ
ขอบคุณเพื่อนรักดีจังที่นายอยู่นี่ ฉันไม่รู้ว่าใครขังฉันเอาไว้หาฉันเจอได้ยังไงเหรอ
แม่มดโรซ่าเป็นคนจับท่านมาฉันได้ยินเธอคุยกับเซราพวกเธอไม่อยากให้ท่านไปงานเลี้ยง
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะเพราะว่าถ้าท่านไม่อยู่ก็ไม่มีใครหยุดเซราจากการเต้นรำกับเจ้าชายได้นะสิ
ไปเถอะพ่อฟูเราต้องกลับไปที่วังก่อนงานเลี้ยงเต้นรำจะเริ่มนะ ขณะเดียวกันเซราใส่ชุดหงขาวที่ซินเดอเรลล่าตั้งใจจะใส่เอง
โอ้ชุดของเธอมันดูวิเศษมากไม่ต้องห่วงเจ้าชายจะเลือกเธอแน่นอน
ใช่แล้วในที่สุดเจ้าชายจะได้รู้ว่าฉันสวยแค่ไหนอะ
เขาจะสับสนและเลิกตกหลุมรักซินเดอเรลล่าแน่นอนจ้ะ <laughs>
ซินเดอเรลล่าและโพฟูมาถึงที่วังในที่สุด
แล้วตอนนี้ท่านจะทำยังไงล่ะ
ฉันไม่มีเวลาจะหาชุดใหม่แล้วแต่ฉันอยากไปที่งานเลี้ยง
ฉันว่าเจ้าชายควรรู้เรื่องนี้นะ
ฉันว่าเธอพูดถูกนะโพฟู ซินเดอเรลล่าบอกเจ้าชายถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าชายว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าให้ฉันแต่งตัว
แต่ว่าท่านไม่มีเสื้อผ้านะ จะทำยังไงล่ะ
โพฟูที่รักบางครั้งทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือดีที่สุดนะ และในที่สุดงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้น ตามธรรมเนียมแล้วนั้นต้องเต้นคู่ก่อน
เธอทำดีมากเก่งมากเต้นต่อไป
แต่ยังมีหญิงสาวอีกคนที่เต้นได้ดีทีเดียว
หืม หญิงสาวที่ใส่หน้ากากนั่นเป็นใครกันน่ะเธอทำได้ดีมากเลยแฮะ
และอีกธรรมเนียมหนึ่งคือเจ้าชายจะใส่หน้ากากอัศวินเพื่อให้ทุกคนรู้ว่านั่นคือเจ้าชาย
เอาสิอัศวินเลือกหงส์ขาวสิเร็วเข้า
และโรซาได้สิ่งที่ต้องการ
ใช่เลือกถูกแล้วเจ้าชายเลือกเซรา
ขณะเดียวกันชายในชุดเด็กเลี้ยงแกะ ขอหญิงที่ใส่หน้ากากให้เต้นรำด้วย
โอ้หญิงที่ใส่หน้ากากลงเอยกับเด็กเลี้ยงแกะ
และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง แต่มีสิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น
ว้าว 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 สวย
ไม่นะไม่ใช่เจ้าชายนี่นา
โอ้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทุกสายตามองไปยังอีกคู่หนึ่งแทน
เออเด็กเลี้ยงแกะคือเจ้าชาย ไม่ ไม่ ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงชนะแล้ว
กาลครั้งหนึ่งเจ้าลูกแพะน้อย ผู้เป็นศิลปินต้องการวาดรูปภาพที่มีสีสัน เธอคิดว่าถ้าใช้สีเยอะๆจะทำให้ภาพน่าดึงดูดขึ้น เธอวาดมันก่อนแล้วเริ่มเติมสีน้ำมันลงไป เธอเลือกสีอย่างระวัง
อืม สีนี้มืดไปนะ อืมอืมส่วนนี้ก็สว่างไป อืม ส่วนนี้เหลืองเกินไป อ่ะฮ่า เลือกได้แล้ว
ภาพวาดของลูกแพะสวยงามอย่างน่าทึ่ง ทิวทัศน์ดูเหมือนจริงมาก
ว้าว พี่สาว รูปนี้สวยมากเลย มันดูเหมือนกับ เออเหมือนกับอะไรนะ
หืม
ฮะเหมือนกับเราอยู่ที่นั่น เหมือนกับเราปีนภูเขานั่นได้ในตอนนี้ฮะ พี่มีเคล็ดลับอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืม
บอกหน่อยสินะ
อืม ฉันหลับตาลงก่อน
อืม
อืม นายลองสิ
อืม
ฉันคิดภาพตัวเองอยู่บนภูเขานั่น ฉันรู้สึกถึงลมหนาวเลยนะ
เฮ้ย
ฉันกระโดดไปบนหิน โอเค ตานายลองบ้างนะ
ในตอนที่ลูกแพะกำลังหลับตา จินตนาการว่าพวกมันอยู่บนเขา เจ้าหมาป่าก็เข้ามาหาพวกมัน มันถือแปรงในมือ แปรงทาสีดำ
อืม ในเมื่อฉันพร้อมแล้ว ฉันจะนับถอยหลังและลืมตาขึ้น สาม อืม สอง และ หนึ่ง
อ๋อ
อืม
เมื่อลูกแพะน้อยลืมตาขึ้นมา
เอ้า
พวกมันต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพ
และศูนย์ <laughs>
แต่ แต่เมื่อกี้นี้มัน
อ๋อ โอ้ยทำไมล่ะ
ภาพสวยๆของฉันพังหมดเลยอะ <laughs> แย่จัง
ฉันว่ามีคนตั้งใจทำนะ มีสีดำเปื้อนอยู่ตรงขอบหน้าต่างด้วย แล้วก็เลอะด้านนอกอีกด้วย
ฮะ
ดูสิ
โอ้
อืม
เจ้าลูกแพะน้อยตั้งใจจะหาคนที่รับผิดชอบในการทำลายภาพวาดของมัน
ฮะ ดูรอยเท้าที่อยู่บนพื้นสิ อืม ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
อืม เราจะต้องระวังแล้วละ
ยังไงเราก็ยังอยู่ไม่ไกลบ้านนะ
แม่ต้องโกรธแน่ๆเลย ถ้าพวกเราเดินเตร็ดเตร่
เราต้องระวังตัวอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องห่วง โอ้ รอยเท้าจบตรงนี้ ไม่มีต้นไม้อยู่ด้วย อืม ฉันคิดว่ารู้ว่าใครอยู่ที่นี่
อืม
เจ้าหมาป่าชั่ว นายคือคนที่ทำลายภาพวาดของฉัน
อืม
ฉันจะทำให้ดูนี่
เธอพูดเรื่องอะไรกัน ฉันวาดรูปอยู่ตรงนี้ตลอดเลย เกือบจะวาดเสร็จแล้วด้วย อย่าพังมันนะ
แต่นายทำลายภาพวาดของพี่ฉัน ทำไมเราจะทำบ้างไม่ได้ล่ะ เราทำได้แน่ๆนั่นแหละอืม
พวกลูกแพะดึงผ้าใบจากหมาป่า
เอามา
เอามา
แต่พอพวกมันเห็นภาพวาดพวกมันดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
เอ๊ะ ฮะ
ภาพอะไร
เออ อืม เอ๋ นี่อะไรอ่ะ นายจะวาดอะไรงั้นเหรอ
มันเป็นรูปของฉันเอง
ฮะ
ฉันดูหล่อเลยใช่ไหมล่ะ
อี
นี่อย่าไปจับมันนะ
ฮะ
พวกลูกแพะมองหน้ากันแล้วก็เริ่มหัวเราะ
โอ้นายเอาคืนไปเถอะ
ทำไมเธอถึงหัวเราะ รูปของฉันน่ะมันสวยจะตายไปเธอก็แค่อิจฉาเพราะว่าฉันวาดสวยกว่าเธอเยอะ
โอ้แน่ละนายเก่งมาก
อืมโอ้ นายคิดว่าทำลายรูปของฉันจะทำให้นายเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าขอดีๆฉันสอนวาดรูปให้ก็ได้ นายมีเวลาไหมล่ะ
โอเค ฉันขอโทษ สอนฉันวาดรูปทีสิขอร้องฉันสัญญาจะไม่ทำลายรูปเธออีกเออ
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักกีฬาออกไปตั้งแคมป์บนภูเขา เธออยากปีนเขาให้สูงกว่าปกติ อากาศดีเหมาะแก่การปีนเขา แพะนักกีฬาเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาพร้อมแล้ว เธอรู้ว่าได้เวลาเริ่มกิจกรรมของเธอแล้ว เมื่อแพะนักกีฬาเริ่มปีนเขา เธอไม่รู้ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งมองดูอยู่ห่างๆ
เจ้าตัวแสบน้อย กล้าดียังไงถึงได้ปีนสูงกว่าคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันจะปีนให้เร็วกว่านายให้ดูเอาละแล้วเมื่อฉันขึ้นถึงยอดฉันจะปักธงฉันตรงนั้น เฮ้เธอเฮ้เฮ้แม่หนู เธอคิดว่าเธอปีนได้สูงกว่าคนอื่นเขายังงั้นเหรอ
เออ หมาป่านายมาทำอะไรที่นี่ ลงไปเลยนะเดี๋ยวนายตกเขาอะใส่รองเท้าแตะปีนเขาไม่ได้หรอกนะอย่าทำ
<laughs> นี่อย่าโง่ไปเลยถ้าเธอปีนได้ฉันก็ปีนได้
หมาป่าเริ่มปีนเขา มันไม่สนใจคำแนะนำแม้แต่น้อย มันไม่ได้ใส่รองเท้าที่เหมาะสำหรับการปีนเขา
นี่มันง่ายจะตายไปไม่เห็นเหรอฉันก็ทำได้เหมือนกัน <laughs>
นี่หมาป่าถึงนายจะชั่วร้ายและประหลาดแต่ฉันก็ไม่อยากให้นายเจ็บฟังฉันให้ดี ถ้านายไม่ใช่นักกีฬาอย่างฉันน่ะ
บลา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 ฉันไม่ได้ยินหรอก
หมาป่าคิดว่าถ้าจะมีใครขึ้นไปถึงยอดเขาก็ควรจะเป็นมัน มันกระตือรือร้นที่จะปีนให้ถึงยอดเขาโดยที่ไม่ระวังตัวมันก้าวเท้าพลาดแล้วเริ่มตกลงไป แพะนักกีฬาตอบโต้อย่างรวดเร็วและจับเชือกไว้ก่อนมันจะหลุด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เออ เออ เออช่วยฉันด้วยแพะนักกีฬา
ฉันจับเชือกไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะหมาป่าปีนขึ้นมาฉันจะดึงนายเอง
เออโอเคเด้อโอเค ดึงฉันเลยดึงฉันขึ้นไปฉันกลัวเออ
เฮ้ย เออ ฮะเอ๊ะ ระวังนะยอดเขามันแคบมากๆและนายอาจจะตกได้
<laughs> เจ้าโง่เอ้ยฉันทำได้แล้วฉันขึ้นมาถึงยอดเขาก่อนทุกๆคนเลยยาฮูเย่ <laughs>
แพะนักกีฬาปีนถึงยอดเขาและปักธงของเธอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะอุ๊ย รองเท้าแตะคู่โปรดฉันตกลงไปแล้ว ไม่นะ
นายพลาดอีกแล้วนะเจ้าหมาป่า ไม่เคยเรียนรู้เลยอะ รอฉันก่อนนะฉันช่วยนายเอง
Kondosan.